ป๊าป๊าป๊า
อืม
ป๊าป๊า หันหน้ามาหน่อย
อืม
ตอนนี้ขอท้าให้ป๊าป๊า นั่น วางคลิปหนีบกระดาษบนเหนือผิวน้ำ
สู้ๆ
มาแล้ว โอเค มาแล้ว
มันจะอยู่ได้หรือยังไง ฮะ
นี่
มันเป็นไปได้ยังไง เพราะว่ามันแห้งใช่ไหม
เปล่ามีอากาศอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในตรงไหน
ในคลิป
อ๋อ แสดงว่าน้ำมันมีความตึงผิว ถ้าคลิปอยู่ได้ลอยได้ คนเราก็นอนลอยในน้ำได้ สงสัยจะเป็นอย่างนั้น เอาไว้เรามีสระว่ายน้ำมา เดี๋ยวจะทดลองให้ดูว่า มันจะลอยอย่างนี้ได้เปล่า
โอเค
โอเค
เดี๋ยวไม่เห็นเนาะอ๋อนี่ไง นี่คลิปหนีบกระดาษลอย ในน้ำ พอเอานิ้วกดลงไป ปับ
ก็จม โอเค
จม สำหรับวันนี้มีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่เลย แล้วเดี๋ยวเราหาเกมมาเล่นกันใหม่ พบกันคราวหน้า อย่าลืม กดไลค์
แชร์
แชร์ Subscribe
Subscribe
หรือกดกิ้งกิ้ง
กระดิ่ง
กระดิ่ง
โอเคสำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อน บาย